สวัสดีจ้า มะม่วงค่ะ น้ำปลาหวานมะม่วง มาจาก กินมะม่วง ชิ้นใหญ่ๆ อืม วันนี้หยุดนะคะ เราทำคลิปช่วงเช้านะ มา อืม กินข้าวเช้าแล้วนะ แล้วก็มากินของเปรี้ยว มะม่วง มันเป็นมะม่วง อะไรอ่ะ อืม เอาแบบชิ้นใหญ่ๆ เปรี้ยว เขาเรียกมะม่วงอะไรอ่ะ มันจะกรอบ รสยำ เปรี้ยว อืม อร่อย กรอบมาก ปลาร้าหวาน ให้มันออกหวาน ตอนนี้อยู่ มืดมากเลยตอนเนี้ย เหมือนเธอมี เหมือนจะมีฝน เออ อืม อยากกินแบบนี้ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆ อืม อืม ตอนนี้มะม่วง มะม่วงเปรี้ยวอ่ะ หายาก แล้วมันจะแพง แต่ แต่ที่นางซื้อมาเนี่ยไม่แพงนะ มีอยู่ร้านหนึ่ง เขากองเต็มเลยนะ เขาขายอยู่ที่โลละหกสิบ โลละหกสิบ อีกเจ้าหนึ่งถุงละยี่สิบ สามลูก ก็เท่ากับโลหนึ่งแหละ อืม เขาขายแบบ ต่างกันมาก มะม่วงเหมือนกันเลย พันธุ์เดียวกันเนี่ย อืม โลละหกสิบกับ โลละยี่สิบบาท อ่ะ เปรี้ยวสะใจมาก ขายไม่เหมือนกัน ตลาดเดียวกันนะ เราก็เลือกเอาเนาะ อันไหนที่เรา คิดว่า เราซื้อได้ เราก็ซื้อ เพราะต้นทุนราคาไม่เหมือนกัน อืม ซดเอาเลยค่ะ เสียวฟัน ซดเอาเลย อร่อยมาก โคตร เนื้อฉ่ำมาก กรอบ ฉ่ำและกรอบ กรอบมาก อันนี้นึกขึ้นได้อยู่ในตู้เย็น อืม อันนี้จะเก็บไว้ให้ลูก ลูกชายชอบ แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ ลูกสามคน ชอบกินเปรี้ยวเหมือนแม่ แต่พ่อเขาไม่ชอบ พ่อเขาไม่ชอบกินเปรี้ยว พ่อเขาไม่ชอบรสชาติออกเปรี้ยว แต่แม่ชอบ ข้าวเหนียวสังขยา อร่อยค่ะ มะม่วงคือกรอบมาก หมดแล้วค่ะ ซื้อมาสามลูกยี่สิบ ลูกใหญ่กับลูกเล็กเขาปนกัน อย่างที่บอก อีกร้านหนึ่ง เขาขาย โลละหกสิบ ต่างกันมาก มะม่วงเหมือนกัน พันธุ์เดียวกัน สังขยาหน้ากุ้ง แล้วก็สังขย สังหน้าสังขยา เออ เป็นคนที่ไม่ชอบกินหน้ากุ้งนะคะ ชอบกินหน้าสังขยา ถ้ากินขนมหวานก็คือต้องหวานเลย ถ้าให้ไปเป็นหน้าแบบ หน้าแบบ หน้าหมู หน้ากุ้ง หน้าปลา ไม่ชอบ เราก็เลือกเอาที่เราชอบ อันนี้เอาไว้ให้ แฟนกินสามี เพราะเขาชอบกิน อันนี้ข้าวผัด กินไม่หมดค่ะ ห้าสิบบาทเยอะมาก เต็ม ข้าวผัดหมู ง่ายๆ วันนี้ทำไมไม่มีผักเนาะ ซื้อมาค่ะ ไม่ได้ทำเองหรอก อันนี้กะว่าจะ เอาไว้ให้ลูกค่ะ ลูกชายชอบ เอาไปทำ ทำน้ำจิ้มให้เขา อาหย่อย เดี๋ยวแช่ตู้เย็นจะได้กรอบ เทคนิคอะเนาะคือ อยากอะไร อยากให้มะม่วงมันกรอบๆไม่ว่ามะม่วงอะไรก็เหมือนกันหมด ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ แช่ตู้เย็นแล้วมันจะกรอบนะแดดออก วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่เพราะว่าตากผ้าไว้ค่ะ แดดออกแล้วแต่ออกแบบ ไม่ได้เต็มที่ ออกแบบอ่อนๆแต่ก็ไม่ ไม่ตากแล้ว ข้างนอกตากไว้ในร่มเอา ไม่ไว้ใจ ตอนนี้คือพายุเข้า เราก็ ตากไว้ในบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ที่สำคัญนะคะอ่า อย่าข้ามโฆษณาเนาะ ช่วยเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปกันต่อๆไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะไปอาบน้ำก่อนเพราะว่ายังไม่อาบน้ำนะคะ